ไก่อบปี๊บครับ ไก่อบปี๊บ อบปี๊บขอบ ปี๊บขอบครับ ใช้เวลาประมาณ 30-40 นาที เดี๋ยวมาเบิ่งต่อไปครับ ติดตามผลงานครับ ไก่อบปี๊บ เดี๋ยวพาเปิดเบิ่งครับพี่น้อง พูดแล้ว สุดยอด โอ้ สุดยอดพี่น้อง แก้ว สุกครับ สุก เนื้อนุ่ม
ปกอันนี้ก็ลอยอยู่นะ
เนื้อนุ่มครับ สุดยอดครับ เรื่องใด ข้างล่างกับเฮ็ดเป็นต้มครับ ข้างล่างเฮาสับเอาขาไก่ ตับไก่ ไตไก่ครับ เฮ็ดเป็นน้ำซุปข้างล่างครับ เฮ็ดเป็นต้ม ซดร้อนๆ ครับผม ซดคู่กันครับ เป็นไงครับพี่น้อง ผ่านบ่ เรียบร้อยครับ ไก่อบปี๊บ จากบ่าวเบสครับผม สุดยอด